ทำสีจากครั่งนะคะ ครั่งก็จะเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่จะให้สี แดงนะคะ แล้วก็ออกเฉดชมพู ครั่งนี่ก็จะชอบอาศัยอยู่ที่ต้นฉำฉาหรือจามจุลี แต่อันนี้เนี่ยเหลือแต่รังตัวไม่มีละ เวลาใช้เนี่ยก็จะเอามาตำนะคะ เอามาตำให้ละเอียดก่อน แล้วเวลาที่เราไปต้มเนี่ยมันก็จะได้ ง่ายกับการให้สีมันออกมานะคะ ให้สีออกแดง เป็นสีที่ใช้มาตั้งแต่โบราณ ปกติเนี่ยคลั่งเวลาต้มออกมาเนี่ยสีมันจะไม่คล้ำแบบนี้ แต่ว่าสังเกตดูว่าภาชนะที่เราใช้ต้มเนี่ยอันนี้เป็นกระทะเหล็ก แล้วก็สนิมมันเยอะอะค่ะ ไอตัวสนิมเนี่ยมันเข้าไปผสมก็ทำให้น้ำสีเข้มขึ้นนะคะ เราก็เอา ต้มลงไปในนี้ น้ำที่เรามาใช้ต้มเนี่ย คือถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็เอาน้ำด่างจากขี้เถ้าเนี่ยมาใช้ต้ม มันก็จะช่วยให้สีติดด้วยค่ะ แต่ถ้ามากรณีไม่มีจริงๆก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็อาจจะไปใช้ตัวฟิกสีเอาตอนหลัง ก็ต้มไปเนี่ยค่ะ เป็นชั่วโมงอะค่ะ อย่างน้อยที่สุดก็ 40 นาที หม้อนี้ต้มไปผ่านมาเป็นวันแล้วนะคะ เพราะสีของสนิมเหล็กเนี่ยมันจะออกโทนมีเหมือนม่วงม่วงผสม สีเข้มมากเลย เราก็จะใช้กรดที่เข้าไปทำปฏิกิริยาให้การย้อมเนี่ยมันเข้าไปแทรกซึมในเส้นใยได้ดีขึ้น ก็จะใช้กรด มะขามเนี่ยนะคะ กรดส้มเนี่ยเคลือบ เหมือนกับล้างก่อนด้วยนะคะ ก่อนที่จะย้อมตัวสี อันนี้มะกอก อันนี้มะขาม จุ่มพร้อมกันละกัน ก่อนที่เราจะเอาไปใช้เนี่ยก็เอามาสับ หรือมาตำก่อนนะคะ ทีนี้เวลาเราจะมาใช้เนี่ยเราก็มา ห่อผ้าขาวก่อน จะเป็นผ้าขาวบางหรือเราจะเย็บเป็นถุงนี้ก็ง่ายดีนะคะ พอมันแหลกแล้วเราก็ เอาใส่ ผ้าขาวบาง มันก็จะได้กรองไปในตัวเลย แล้วก็บางทีต้องไปกรองอีกชั้นอีก เพราะในกรณีอย่างพวกไอ้ที่มันเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ย บางทีมันก็จะหลุดออกจากผ้าได้อยู่ค่ะ ค่ะ เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วเราก็เอาขมิ้นที่เราตำไว้เนี่ยใส่ไปเลย ก็วันนี้ก็คือ เราย้อมผ้าแค่ 2-3 ผืนก็ใช้ น้ำแค่สัก2 ลิตรก็พอค่ะ ก็เอาต้มลงไปเลย 40 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ต้มไว้จนกว่ามันเดือด แล้วก็สีที่มันมีอยู่มันออกมาได้ดีค่ะ ย้อมผ้าเนี่ยจริงๆก็ที่อย่างที่บอกเนาะ ก็คือถ้าต้มได้ก็ควรจะต้ม ถ้าเรามีเวลาจำกัดอ่ะเราก็เอามาซักในน้ำเปล่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีวิธีซักในน้ำสบู่หรือซักในผงซักฟอกก่อน แต่ว่าหลังจากซักก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด วิธีการย้อมร้อนอ่ะพอเราต้มเสร็จแล้วเราก็ควรจะเอามาทิ้งไว้ให้เย็น หรือบางคนก็จะเอาผ้าเนี่ยใส่ไว้ตรงขณะหม้อเดือดเลยก็ได้แล้วแต่ คือถ้าในกรณีที่ผ้าชิ้นเล็กๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องด่างเรื่องอะไร แต่ถ้าผ้าชิ้นใหญ่เนี่ยถ้าเราต้มในขณะที่น้ำเดือดเนี่ยไอ การอะไรอะ ผ้าถ้าชิ้นใหญ่อะบางส่วนมันก็อยู่ก้นหม้อหรือมันก็อาจจะทำให้ผ้าเนี่ย มีลายด่างไม่สม่ำเสมอ เพราะนั้นเขาก็จะ ไม่ค่อยเอาไปใส่ในหม้อเท่าไหร่ แต่ถ้าผ้าชิ้นเล็กอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร เราก็จุ่มลงไปเลย ขมิ้นเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายเลย ดีกับผิวหนังด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่กลัวเปื้อนก็ไม่ต้องใช้ถุงมือก็ได้นะคะแต่ถ้าในกรณีที่เราย้อมหลายๆสีก็ ใช้ถุงมือนะคะใครไม่อยากให้มือดำ บางทีมือเหลืองมือดำเป็นสีแดงสีชมพู อันนี้นี่ก็ย้อมเป็น ผ้า เรียบๆนะคะไม่มีลาย เดี๋ยวบางทีเราก็ ลองทำลายมัดย้อมง่ายๆกันก็ได้ เนี่ยเวลาย้อมเราก็พยายามแบบขยี้ผ้าถูให้มันทั่วถึงเพราะบางทีเนี่ย ขมิ้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่ามันจะมีเม็ดเล็กๆอย่างกรณียิ่งถ้าเป็น ขมิ้นตำขมิ้นผงเนี่ยเป็นจุดๆด่างๆก็ขยี้ให้มันทั่วถึงกันนี้ค่ะ ขมิ้นสดเนี่ยมันจะมีเหมือนไขมันนะเคลือบอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะนั้นสังเกตดูว่าบางทีมันจะมีไขมันอยู่ที่ผิวหน้าของน้ำสีเลยมันก็ช่วยทำให้สีติดได้เหมือนกัน นี่ไอ้ขมิ้นเนี่ยที่เราก็จะไป จุ่มใน สารส้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาพวกนี้เนี่ยก็ลองทดลองดูว่าจุ่ม ในสารส้มซึ่งเป็นกรดหรือจะไปจุ่มในน้ำด่างอย่างเช่นพวกน้ำปูนใสอะไรเงี้ยสีมันจะต่างกันยังไง ก็ลองเล่นดูนะคะกรณีที่เราจะ มัดลวดลายง่ายๆมาก่อนเนี่ยนะคะ ก็มัดเสร็จแล้วก็ ไป ขยำน้ำหรือไปต้มหรือไป ทำให้สีมันเข้าไปซึมเข้าไปได้ดีก่อนแล้วก็ค่อยมา จุ่มในเนื้อสีในน้ำสีเนี่ยค่ะ ลองเลยเนาะลองเล่นกันดูสิ อันนี้ก็จะมีน้ำปูนนะคะน้ำปูนใส อันนี้ก็จะมีน้ำสันส้มนะอันนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นน้ำสนิมเหล็กเนี่ยก็สนิมเหล็กเราก็เอาตะปูที่มันขึ้นสนิมเนี่ยนะฮะ แล้วก็หรือโลหะอะไรก็ได้ที่มันขึ้นสนิมแล้วก็มาแช่น้ำไว้นะถ้าแช่ไว้ เป็นหลายๆวันเนี่ยเป็นเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแบบเหลืองเลยแล้วก็เป็นฝ้าสีเหลืองๆเนี่ยอันนี้ก็คือเอามาใช้เป็นตัวเคลือบฟิกสีได้นะคะ ลองแช่ไปเลย เห็นไหมคะน้ำปูนใสเปลี่ยนเป็นสีนี้เลย เปลี่ยนไหมอันนั้นเปลี่ยนไหม ฮะ ไม่เปลี่ยนอันโน้น ล้างจนให้น้ำมันใสอ่ะให้สี มันออกให้หมดอ่ะค่ะ ดูสามสีเนี่ยเห็นไหมคะ ในบรรดาสีธรรมชาติเนี่ยสีที่ยากที่สุดหรือเป็นเรียกได้ว่าเป็นราชินีของสีย้อมธรรมชาตินี่ก็ว่าได้นะคะก็คือสีของ มะฮ่อมหรือสีครามนะคะชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า indigo เหมือนกัน ต้นครามเนี่ยจะมีใบเล็กแล้วก็เป็นต้นพุ่มเตี้ยแล้วก็เวลาปลูกขึ้นมาเนี่ยจะใช้งานจะเก็บเกี่ยวอาจจะได้ปีหนึ่ง2 ครั้งถึง3 ครั้งก็ได้นะคะแล้วก็ปีต่อไปก็จะทำการ หว่านแล้วก็เก็บเกี่ยวใหม่ แต่ต้นห้อมเนี่ยนะคะก็จะขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะลักษณะต้นก็จะเป็นพุ่มเตี้ยบางทีก็จะเลื้อยไปแล้วรากที่ลงดินเนี่ยก็จะแตกพุ่มไปเรื่อยๆนะคะลักษณะของต้นห้อมในภาคเหนือก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใบใหญ่หน่อยแล้วก็เป็นต้นพุ่มใหญ่ถ้าสมบูรณ์ก็จะใหญ่แบบท่วมหัวเลยก็มีนะคะเวลาที่เราเก็บใช้งานเนี่ยเราก็จะเก็บเฉพาะยอดมันมาใช้แล้วเวลาไอ้ส่วนที่เราหักไปมันก็จะแตก กิ่งออกไปได้เรื่อยๆนะคะ เราเรียกว่าหม้อห้อมหม้อห้อมนะคะในภาคเหนือทางอีสานจะเรียกว่าหม้อคลามเนี่ย ที่เรามาย้อมเสื้อหม้อห้อมเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนใหญ่ๆอยู่สองขั้นตอนก็คือวิธีการทำเนื้อสีหรือเนื้อห้อมเนี่ยมาก่อน นะคะแล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือเอาจากตัวเนื้อสีเนี่ยมาก่อเป็นหม้อห้อมนะคะก่อนที่จะ เอาไปทำการย้อมต่อไปเนี่ย ขั้นตอนของการทำเนื้อสีหรือเนื้อคลามเนี่ยนะคะเราก็จะมีวัตถุดิบหลักก็คือใบห้อมหรือใบคลามเนี่ยเราก็เอามาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ3 คืนให้ใบเนี่ยเน่า เสร็จแล้วก็เอาใบออก เสร็จแล้วก็เอาปูนเนี่ยเข้าไปผสมแล้วก็ตี จนให้มันเกิดฟองจนฟองยุบตัวเนี่ยนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้แล้วตอนเช้าเนี่ยก็มารินน้ำใสออก รินน้ำใสออกเราก็จะได้เนื้อของห้อมอย่างที่เห็น เวลาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นลักษณะเหลวๆแบบนี้เราสามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยที่จะใช้ต่อไปแต่ว่าพยายามอย่าให้มันแห้ง ก็สังเกตว่าถ้ามันเริ่มแห้งเราก็จะเอาน้ำ เลี้ยงไว้ค่ะ หลังจากที่เราได้ตัวเนื้อห้อมมาแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาต้องมาทำการก่อหม้อก่อนทีนี้เวลาหม้อห้อมเนี่ยมันสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆเลยเป็นหลายๆปีก็ว่าได้ถ้าเขาดูแลดีนะเขาก็จะบอกว่าหม้อห้อมเนี่ยเป็นสีที่ ใช้ศิลปะใช้ศาสตร์ชั้นสูงเพราะว่ามันต้องดูแลเอาใจใส่แล้วก็ต้องช่างสังเกตอาการนะคะแล้วก็ต้องรู้จักสมดุลก็คือ ต้องใช้งานในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ใช้งานมากเกินไป เพราะมันก็จะทำให้ห้อมเนี่ยเสียหรือว่าตายได้ ซึ่งผมบอกว่าเขาก็จะพูดว่าห้อม หนีนะหรือคามหนีเนี่ย นะคะ หรือว่าตาย ก็จะเริ่มเหม็นนะคะเหมือนเป็นกลิ่นเน่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟองที่เคยเป็นสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีขาว ทีนี้ตัวห้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะสามารถเอามาย้อมได้เลย เราจะต้องมาผสมกับ ส่วนประกอบอื่นๆ ซึ่งก็จะมีนะคะหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของน้ำด่างที่จะเอามาใช้ผสมเป็นน้ำที่จะ ก่อหม้อขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำเปล่า เราจะต้องใช้น้ำด่างซึ่งมาจากขี้เถ้า ขี้เถ้าที่นิยมใช้เนี่ย ก็จะเป็นขี้เถ้าจากไม้ขี้เหล็ก ไม้มะขาม ต้นกล้วยนะคะ บางที่เนี่ยเขาใช้ขี้เถ้าที่ใช้หุงหาอาหารทั่วไปก็ได้ คุณสมบัติที่ดีที่จะทำให้ สีของหม้อห้อมเนี่ยสวยแล้วก็ติดทนดีเนี่ยมันจะต้องเป็นด่างที่เข้มข้นนะคะแล้วก็มีรส ค่อนข้างเค็มนะก็เวลาสังเกตก็คือสีนะคะเวลาที่เราทำน้ำด่างเราก็ใช้วิธีการกรองนะคะเวลาเอานิ้วแตะดูเนี่ยถูๆดูเนี่ยมันจะมีลักษณะลื่นๆน้ำด่างที่ดีแล้วก็ มีรสเค็มแล้วก็ซ่านิดๆบอกไม่ถูกมันจะเฝื่อนๆแล้วก็จะจี๊ดที่ลิ้นนิดหนึ่งเนาะ เวลาก่อหม้อเนี่ยนอกจากน้ำด่าง กับตัวเนื้อห้อมหรือเนื้อครามแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้ตัวส้ม บางที่ก็จะใช้ส้มจากมะขามนะบางที่ก็จะใช้ส้มจากส้มปล่อยเอามาผสมนะกับน้ำด่าง นอกจากอาหารที่ได้เนี่ยก็ต้องให้ออกซิเจนด้วยเราก็เริ่มก่อครั้งแรกเนี่ยนะคะ แต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันบางคนก็อาจจะแบบ เนื้อห้อมเยอะหรือว่าบางคนที่เขาใช้ย้อมไหมเนี่ยบางทีเขาก็จะใช้ กรดหรือส้มเนี่ยมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย ก็บางทีมันก็ไม่มี สูตรตายตัวแต่ว่าแล้วแต่จริงๆเนี่ยตัวแปรที่สำคัญคือน้ำด่าง คือถ้าน้ำด่างเข้มข้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา นอกจากอาหารแล้วห้อมเขาก็ต้องการอากาศเนี่ยเขาก็จะต้องเอามาผสมแล้วก็เอามาโจกขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็สังเกตว่าเมื่อไหร่เขาจะพร้อมที่จะใช้งานเขาก็จะบอกว่าห้อมเนี่ยมาแล้วนะคะเวลาห้อมมาแล้วเนี่ยสีมันก็จะออกเหลืองๆเขียวๆขี้ม้าอย่างนี้นะคะอย่างที่เห็นนี่ แล้วลักษณะฟองก็จะเป็น ฟองที่เวลาเราเทลงไปเนี่ยไม่ยุบ ไม่หายไป แล้วสีก็จะเป็นลักษณะนี้คืออันนี้พร้อมใช้งานแล้วถ้ายังไม่พร้อมใช้งานอ่ะก็อาจจะต้องดูว่า มีอะไรที่น้อยไปไหมอะไรเงี้ยบางที่เนี่ยเขาเร่งปฏิกิริยาโดยใช้ เหล้า นะคะเหล้าหรือบางทีก็ใช้ น้ำตาล หรือบางทีเนี่ยบางสมัยโบราณเนี่ยใช้พวกกล้วยอ้อยก็คือเป็นน้ำตาลเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะที่เข้ามาผสมเป็นอาหารนะคะที่เพื่อที่จะให้ห้อมเนี่ยมัน ทำงานได้ค่ะ ห้อมเนี่ยเวลาได้ที่พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะก่อนจะย้อมเนี่ยเราตักเอาไว้สักน้ำบวยหนึ่งเนี่ย นะเพื่อที่จะเวลาที่ใช้งานเสร็จแล้วเทกลับไปใหม่ก็เหมือนแบบน้ำเชื้อหัวเชื้อที่จะ ทำให้มันเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เนื้อสีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอีก นะเราก็ย้อมลงไปเลย เวลาที่เราย้อมเนี่ยนะพยายามให้มันเสมอกันนะไม่ใช่ว่าบางส่วนขึ้นมาโดนอากาศส่วนหนึ่งบางส่วนอยู่ในหม้อเพราะมันจะมีผล กับผ้าที่สีไม่เสมอกัน สังเกตใช่ไหมเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยสีมันยังเขียวอยู่นะคะ ผ้ามะฮ่อมที่สีเข้มๆเนี่ยมันก็จะต้องย้อมหลายๆครั้ง ยิ่งถ้าได้เข้มแบบ ใกล้ดำไปเลยเนี่ยบางทีก็ย้อมถึงตั้งแต่5ครั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะยิ่งเข้มเวลาที่เราย้อมเป็นเส้นฝ้ายเนี่ยที่มันมีสีที่ไม่เสมอกันอะไรบางจุดบางตอนเนี่ยเวลาไปทอเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดมากกับที่เป็นผืนผ้าอย่างผืนผ้าผืนเล็กๆเนี่ยความสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะ ควบคุมได้ง่ายกว่า สังเกตสีมันจะตั้งแต่เขียวอ่อนไปจนถึงเขียวแก่ เนาะแล้วจนถึงเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือสีมะฮ่อม ทุกครั้งที่เรามีการใช้งานเขาเนี่ยนะคะก็ดูให้พอเหมาะ ดูให้พอเหมาะนะไม่น้อยจนเกินไปจนกระทั่งแบบทิ้งหม้อไปหลายๆวันอันนี้ก็ไม่ดีนะบางที่เขาถึงมีข้อห้ามว่าไม่ให้ย้อมในวันที่มีคนตาย หรือแบบอารมณ์ไม่ดีเขาก็จะเชื่อว่ามีหม้อเนี่ยมีผี นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นบางชุมชนเนี่ย ไม่ให้ย้อมในบ้านคือต้องออกไปย้อมนอกชุมชนก็มีซึ่งความเชื่อเรื่องพวกนี้ถามว่า มันเป็นเรื่องของความ ละเอียดอ่อนของศิลปะของการย้อมห้อมเพราะว่าบางทีเวลาที่เรา อารมณ์ไม่ดีเนี่ยจิตใจที่เราแบบไม่ได้อยู่กับงานเนี่ยมันก็ทำให้บางทีการดูแลใส่ใจเนี่ยมันก็แตกต่างจากช่วงที่อารมณ์เราดีนะคะ